สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุผู้สู่คน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรนะครับผม อ่าเพิ่นจะ สิมาเปิดของพ่อย้อคือเก่านะครับเพิ่นจะมาฝากพี่น้องเฮาจักโตจักโคมเดี๋ยวขอไปสอบถามคุณพ่อได้เลยครับผม สวัสดีครับพ่อแนะนำชื่อ
ครับครับ สวัสดีครับ
ครับแนะนำ
ผมพ่อย่อคุณจับครับ
กุดจับจังหวัดอุดรเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
มื้อนี้เฮามาฝากพี่น้องเฮาจักโตจักโคมพ่อ
คมหนึ่งครับ
โคมหนึ่งแม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่ลูกแม่ลูก
เพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่นี่
แม่ท้องอ่าแม่ขันเงินครับ
แม่ขันเงินเนาะครับเนาะเราก่อเพิ่นมาแต่ทางไหนพ่อ
เราก่อหงสยามครับ
หงสยามเนาะสายหงสยามเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
แม่เพิ่นเนาะครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดเนาะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเอิกบักพร้าวใหญ่เนาะครับ
ครับ
อ่าลำเล็บตีนใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าเอิกบักพร้าวงามสวยแล้วครับชัดเจนเนาะครับเบิ่งหัวเด้อครับเอาลงจากบาทได้พ่อ
เขาอุบัติ
ครับ เขาอุ้มบาทสวยๆเลยครับ
ข้อใหญ่ข้อตัน
งามๆเลยครับข้อใหญ่ข้องามนะครับผมสถานะในท้องมีแล้วบ่พ่อ
บ่มีครับว่างว่าง
เป็นท้องบ้างแม่นบ่ครับพ่อ
ครับ
ความสูงมันหลายปานใดพ่อ
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบ
ประกันร้อยสามสิบเอ็ดให้
ร้อยร้อยสามสิบเจ็ดบวกเนาะ
ครับ
ประกันความสูงครับบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกแม่นบ่พ่อ
บ่
ครับประกันถ้ามีก็คืนเงินเนาะพ่อเนาะครับสวยๆงามๆเลยครับแม่นี่เบิ่งหมุนจากบาทเนี่ยพ่อหมุนให้พี่น้องเบิ่งทั้งท้ายเนาะครับพ่อเอาไปทั้งพี่เลยครับ ครับนี่ครับเบิ่ง บั้นท้ายเนาะครับหยุดเลยครับผม เบิ่งบั้นท้ายนะครับทายหยุดแดดแจ่มๆเลยครับผมเมื่อนี้ครับเบิ่งโค่นหางเนาะครับโค่นหางใหญ่ดีพ่วงหาง
โอ้มันห่อนมันห่อน
ยาวเนาะครับเนาะเอาเข้าห่มเลยพ่อเข้าห่มเลยเอาเข้าห่มเลยครับผม ครับเบิ่งโค่นหางนะครับเบิ่งหมุนอีกพ่อหมุนให้อยู่ห่มนี่แหละครับผม ครับ ครับลำตัวงามนะครับอ่าห่อนเนาะครับเนาะเบิ่งท้ายเนาะครับเบิ่งบั้นท้ายเนาะครับหมุนอีกนะพ่อ ครับเนี่ยเอาหยุดครับพ่อ เบิ่งบั้นท้ายเนาะครับท้ายใหญ่ดีเนาะครับนมซีเต้าพ่วงหางงามนะครับสวยๆเลยครับลำแข้งลำขาใหญ่ดีนะครับสวยๆเลยครับแม่นี่อัตลักษณ์เด่นชัดเนาะครับอ่าเบิ่งนะครับสวยๆเลยอ้างดีเนาะครับ อ่าลำตัวงามเนาะทรงลูกดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าเลี้ยงลูกอ่าครับมาชมลูกมันเนาะครับเนาะลูกมัน อ่าลูกแรกหรือลูกที่ใดพ่อ
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
ใส่ ขันเงินอุทัยนั่น
อ่าผสม
พอเพิ่นนี่เป็นเอานี่
ครับมาเบิ่ง
ท้องแท้ท้องแท้
มาเบิ่งใบเนาะ
อืม
ท้องแท้นี่
เป็นลูกเงินอุทัย
ผสม ผสมโค้มโตแม่นบ่พ่อ
ครับครับ
โค้มโตเนาะครับมาเบิ่งเนาะครับมาเบิ่งอ่าโค้มโตเนาะครับเป็นพ่อพันธุ์ท้องแท้เนาะครับเจ้า เขาใหญ่เนาะครับเนาะ แม่เพิ่นพ่อเพิ่นเงินอุทัยเนาะครับแม่เพิ่นจันวาด เพชรดำปานสุรินทร์เนาะครับแม่เพิ่นเนาะครับผม คำงามนะครับมาเบิงด้านหลังนะครับมาเบิงตอนผสมนะครับ ผสมนี่ มือผสมนะพ่อเนาะ
อืม
ผสมวันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสองกันยายนหกสามนะครับ วันกำหนดคลอดวันที่ยี่สิบสิงหาหกสี่นะครับ ยี่สิบสิงหาคมหกสี่นะครับ ได้ สองเดือนกับอีกสิบกว่ามื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแม่ลูกเพิ่นเนาะครับงามๆเลยครับเนาะครับเป็น สาย ทองแท้เนาะครับพ่อพันธุ์ทองแท้เนาะครับลูกเพิ่นมีชื่อว่างใดพ่อ
ขันขันทองขันทอง
ขันทองเนาะครับมีชื่อว่าขันทอง
แม่ขันเงิน
แม่ขันเงินเนาะครับเบิ่งลูกเพิ่นทรงลูกดีเนาะครับสวยๆลำโตสีทองนะครับงามๆเลย
แข้งขายาว
ครับ ลักษณะงามครับเบิ่งลำแข้งลำขา ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเนาะถุงน่องขาวงามๆเนาะครับขวัญงามครับนี่ขวัญหาบเงินหาบทองนะครับขวัญสวยๆแล้วครับลูกเพิ่นสวยๆงามๆเลยครับนี่ครับน่ารักน่างามนะครับผมเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเอานะครับผมเป็นตัวแม่เนาะครับผมครับสวยๆเลยครับแม่นางตัวนี้ครับเพิ่งโค่นหางใหญ่ดีนะครับอ่าน่าสวยดีครับลำแข้งลำขางามครับ
วันดี
อ่าสวยๆงามๆเลยครับแม่นางน้อยตัวนี้ครับผมครับ พ่อเปิดราคาหลายปานใดครับพ่อ
สิบเก้าห้าครับ
สิบเก้า ห้าพันแม่นบ่ครับ
ครับ
เอ่อแสนหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
แสนเก้าหมื่นห้าพันนี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ได้ได้
ต่อรองได้เนาะครับมาเบิ่งมาชมเอาน้ำพอย่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
สอง ห้าศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสองสาม
สามสองสาม
แปดเก้าเก้าสี่
แปดแปด
แปดเก้าเก้าสี่ครับ
แปดเก้าเก้าสี่เนาะครับเนาะครับพ่อย่ออยู่ใกล้ ห้องเนาะครับขี่รถมาง่ายๆเนาะครับมาเบิ่งมาชมเอาตัวจริงเนาะครับ
ฟันคู่แรกเลยโอ้ยแม่น
มักบ่ ครับฟันคู่แรกบ่พ่อ
เออ
ครับมาเบิ่งมาชมเอามักบ่มักกับมาเบิ่งโทรมาหาพ่อย่ออยู่กุดจับเนาะครับอยู่รอข้องเนาะครับมาเบิ่งมาชมเอานะครับอ่ามักบ่มักก็โทรมาเนาะครับผมมาเช็คเบิ่งว่ามักจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่คอกของเฮาบ่เนาะครับผม ครับสวยๆงามๆได้อ่าซื้อ หนึ่งโคมเนาะพ่อเนาะสองหนึ่งโคมนะครับ
อยากได้ตัวใดผสมเอาบานนี่
ครับอยากได้พ่อพันธุ์ใดก็เอาไปพัฒนาเอาเนาะครับ
พอวันพอท้องว่าง
สวยๆแล้วครับอ่า ครับแม่ท้องว่างเนาะครับสวยๆเลยครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ